Hey girl talk about love ดูหน่อยไหม อยากรู้ว่าใจเธอนั้น
ขอบคุณมากครับ แม่สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้แอนดี้เนี่ยมา อยู่ที่ร้านกาเฟ่นวลจันทร์ครับ แน่นอนนวลจันทร์ถนนนวลจันทร์นี่ครับ ถามคุณผู้ชมดีกว่า ถ้ามีแก้วนี้และมีกาแฟที่แสนจะอร่อยขนาดนี้ มันต้องคู่กับอะไรครับ ถูกต้องนี่คุณดู มีเยอะเลยอยากทานอะไรแบบมีเค้กด้วย มีชีสเค้กด้วยเห็นไหมฮะ ของเหล่านี้มันคู่กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในยุคนี้แล้วเนี่ยถ้าคุณซื้อบ้าน แถมออฟฟิศโอเคไหมหรือซื้อออฟฟิศแล้วแถมบ้านโอเคไหมถ้าโอเค ดูคลิปนี้ให้จบ เพราะนี่คือรายการ Home Buyers Guide ทำเลได้เด่น โครงการไอดีแอนดี้จัดให้คุณอย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญตรงนี้เนี่ยคุณจะได้รู้จักกับ Smart Home Office เลย เพราะโครงการนี้เขาใช้ทั้งโครงการเลยครับ ใจกลางเอกมัย-รามอินทราถ้าพร้อมกันแล้วไปกับ Premium Place Mix เอกมัย-รามอินทราครับ Let's go สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ติดต่อใครคะ
ผมแอนดี้ครับ ติดต่อคุณดาวไว้อะครับ
ค่ะ นัดไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โอเคค่ะ เดี๋ยวตามให้นะคะ สักครู่หนึ่งค่ะ
ได้เลยครับ หน้าคุณ สวยไหม สวยเลิศ
ติดต่อดาวใช่ไหมคะ
อุ้ย
สวัสดีค่ะดาวเอง
อ้าวดาวโถ่สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
โอ้โหแต่งตัวโอ้โห
ดาวเอง
แต่งตัวแบบ
เฮ้ยทำไมจำไม่ได้
เฮ้ย ปกติเขาจะแบบแนวแบบยิมไง
<laughs> นิดนึงนิดนึง
sport girl นี่คุณนายมาขนาดนี้เลยเหรอคะ
มาต้อนรับพี่แอนดี้ค่ะ
โอ้โหแต่นี่ใส่หน้ากากยิ่งจำไม่ได้ใหญ่สวยมาก
นิดนึงโอ้ยขอบคุณพี่
ขอบคุณมาก
ขอต้อนรับคุณผู้ชมแล้วก็พี่แอนดี้เข้าสู่ที่นี่ค่ะ Premium Place MIX เอกมัย-รามอินทราทำเลที่ดีที่สุดค่ะ
เยี่ยมเลยทีเดียวครับ โอ้โหวันนี้
โอเคเนาะโอเคเนาะ
ดีใจมากวันนี้ได้เจอน้องสาว
หนูต้องบอกนิดนึงว่าการทำธุรกิจน่ะต้องมีองค์ประกอบที่เรียกว่าครบตอบโจทย์เราทุกอย่าง
โอ้มันเยอะไหมองค์ประกอบเนี่ย
ไม่ยากไม่ยาก
เออ
เอาอันดับแรกเลยถามนิดนึงว่าณปัจจุบันเนี่ยการจะทำอะไรให้สำเร็จเนี่ยสำหรับพี่ดี้คิดว่ามันต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างเอาสักสองอย่างสักสองอย่างเด่นๆ
สองอย่างแล้วจบเลยเหรอ
ใช่สองอย่างเด่นๆเลย
อ่ะช่วยพี่เถอะคิดไม่ออกอ่ะสองอย่าง
เนาะสองอย่างสองอย่างพี่ดี้ คือหนึ่งเวลา
เวลา
ถ้าเรา คือทุกคนมี24ชั่วโมงเท่ากันถ้าเรารวบแล้วเราได้ประโยชน์จากเวลามากกว่าคนอื่นเราได้กำไร
ขอบคุณมากครับ
อีกหนึ่งอย่างโอกาส
ครับ อ
โอกาสเป็นของคืนที่หาโอกาสเข้าหาตัวเองถูกไหมพี่ดี้
ม อ่า
ถ้ามีสองอย่างคุณพร้อมมากกว่าใครธุรกิจของคุณร้อยทั้งร้อยคุณประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่หรือเป็นธุรกิจแบบไหนก็ตาม อันนี้มันเรื่องจริงพี่ดี้
และที่นี้ยังไงฮะ
คือจะบอกว่าหนึ่งเรื่องการเดินทางมันเกี่ยวข้องกับเวลา
อ่า อื
ถูกไหม ถ้าบางคนบอกว่ามีบ้านอยู่ที่หนึ่ง
อ่ะ
ที่ทำงานอีกที่หนึ่ง
มันก็เสียเวลาในการเดินทาง
เสียค่าน้ำมันด้วย
ค่าน้ำมันด้วย
จริง
อืม
ถ้าคุณรวบตึงอยู่ที่เดียวกันได้
แล้วมันจบไง
มันจบโอกาสหมายความว่าหนูยกตัวอย่างนะ
อ่า
คือเราอยู่ที่เนี่ย
อืม
เราสามารถที่จะเข้าเมืองได้ไปทำธุรกรรมไปทำธุรกิจอะไรยังไงกับลูกค้าได้หมดแล้วเราอยู่ที่เนี่ยมันจะเรียกว่าใจกลางเมืองก็เกือบได้นะ
ส่งของลูกค้า อันนี้ใช่เลย
คือคนรู้จักแบบเฮ้ยติดต่อที่ไหนเส้นนวลจันทร์น่ะอยู่ริมถนนน่ะใครก็มาได้
อ่า อืม ถูก
เพราะฉะนั้นคือไม่ยากกับการที่ทำธุรกิจกับใครก็ตาม
นี่คุณผู้ชมคุณอย่าลืมนะว่าตรงนี้ที่ดินของนวลจันทร์จนถึงเนี่ยแถวเลียบทางด่วนตรงนี้
ละแวกเนี้ย
ผมบอกเลยว่าราคาที่ดินขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่าอนาคตอันใกล้นี้3สายมาแน่นอน
ค่ะ อ่ะรถไฟฟ้าเนาะ
ถูกต้อง
สายสีเทาสายสีน้ำตาลสายสีชมพู
และคุณอย่าลืมอีกอย่างหนึ่งว่าเส้นตรงนี้คุณจะขึ้นทางด่วนฉลองรัชได้เลยไหม
แป๊บเดียวปรื้ดเลย
นี่เลยข้างหน้านี่เลยนะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางตรงนี้สะดวกสบาย
ใช่ โรงเรียน
อืม
ห้างสรรพสินค้า
อืม
โรงพยาบาลและจะเอาอะไรอีกกับพี่
อืม นั้นกลับบ้าน
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
<laughs>
คือที่เนี่ยสามารถที่จะใช้เป็นโฮมออฟฟิศได้
อ๋อ
คือหมายถึงคุณจะเอาจัดเป็นออฟฟิศมีพนักงานเข้ามาได้
อืม
แล้วก็สามารถเป็นที่อยู่อาศัยของคุณได้
ด้านบน
ด้านบนได้หรือบางคนบอกว่าฉันยังไม่ได้อยากทำธุรกิจตอนนี้แต่ฉันมีสมาชิกในครอบครัวค่อนข้างเยอะ
อ๋อ อ่ะ อ่ะ
ก็ได้
อ่ะด้านหลังตรงนี้นี่คืออะไรนี่คือน้องตั้งใจทำอะไรตรงนี้
คือตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะแบบเป็นส่วนของ information
reception
ใช่ให้ข้อมูลต่างๆอันเนี้ยคือของโดยส่วนตัวของหนูอะทำเป็นเหมือนเกี่ยวกับพวกออนไลน์
อ่า
เพราะฉะนั้นบางวันเนี่ยก็จะมีลูกค้าเนี่ยเข้ามาติดต่อสอบถาม
walk in เข้ามา ครับผม
ไอ้ส่วน reception เนี่ยบางทีก็นั่งอยู่ไม่นั่งอยู่ก็ได้เพราะว่ากระจกมันใสอะเรามองเห็นนะอะพอลูกค้ามา
เข้าใจ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าเชิญค่ะอ่ะ
เอิร์ธ จบเลย
ได้จบเลยตอบโจทย์
พี่ถามต่ออีกนิดนึงเพลินว่าโดยพี่คุ้นเคยกับประตูเนี่ยมันจะไม่เป็นบานเลื่อนแบบนี้ที่นี่ให้อย่างนี้เหรอ
ค่ะ ค่ะ ให้อย่างนี้ทุกหลังทุกยูนิต
อ๋อเหรอโอ้ยเลิศ
คือมันเป็นในระบบเซ็นเซอร์เพราะฉะนั้นมันสะดวกสบาย
อันนี้กระจกก็ให้อย่างนี้เลยเหรอครับ
ให้อย่างนี้เลยคือมันจะโปร่งอะค่ะแล้วเราสามารถจะได้แบบความสบายโล่งโล่งสายตาประมาณนั้นข้างนอกจะแต่งสวนจะอะไรแล้วแต่เลย
อืม ดี แต่สังเกตว่าตรงนี้น่าจะเป็น โซนหัวมุมเนาะเพราะฉะนั้นก็จะได้กระจกแบบนี้เนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะโอเคได้
ทีนี้เนี่ยเราออกแบบให้โซนเนี้ยเป็นจุดที่นั่งคุยกับลูกค้าห้องประชุมได้อ่ะเห็นไหมสะดวกสบายมีอะไรมาคุยงานกันได้แล้วก็ถ้าสมมติบางบ้านบอกว่ายังไม่ได้ทำเป็นแบบโฮมออฟฟิศอยู่กันเองตรงนี้ก็อาจจะสามารถทำเป็นแบบนั่งกินข้าว
อืม อ่า อืม อ่ะครับ ห้องรับแขก
ห้องรับแขกดูทีวีแล้วแต่ คือถ้าแบบใน way อยากจะประชุมแบบว่า Open Air Social Distancing ก็อยู่มุมนี้ได้แต่ตรงนี้เราออกแบบให้หน้ามันกว้างอ่ะ
อืม
5.5 เมตร
อ๋อ
แล้วก็พื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆนะ
เท่าไหร่
260 ตารางเมตร
คุณผู้ชมครับ260ตารางเมตรใหญ่กว่าบ้านผมอีก
ใหญ่มากแล้วก็ตรงนี้ประมาณ3 เมตรได้พี่ดี
อ๋อลึก3 เมตร
ใช่ใช่
อ๋อมีหน้าล่ะทำไมถึงแบบว่าจะทำเป็นพื้นที่ซักล้างก็ได้เนี่ยถ้าทำเป็นออฟฟิศตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่นั่งประชุมนั่งกินข้าวพินักงาน
ได้ ช วๆจิบชาก็ได้
ได้หมดเลย
นะสบายสบาย
โอ้โหเลิศมากแล้วเนี่ยใส่กระจกอะไรดูดีอ่ะ
แสงเสริงเข้าแต่บอกพี่ดีนิดนึงว่า
อ่ะ
สำหรับที่เนี่ยเขาจะมี type สำหรับตัว4ชั้นเนี่ยโฮมออฟฟิศ4ชั้นเขาจะมี 2แบบนะเขาจะมีหน้ากว้าง5เมตรกับ
อ่ะอ่ะ อ่ะ
5.5 เมตร
อ๋อ
สำหรับที่เราอยู่เนี่ยก็จะ 5.5 เมตร
อ๋อนั่นหมายความว่าของหนูเนี่ยจะมีทั้งหมด2แบบ
ใช่
ก็จะมี 5.5 ก็คือบ้านหลังนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มี
ไทยกว้าง5เมตร
5 เมตรก็มี
หมายถึงหน้าบ้านกว้าง
เข้าใจแล้ว
อย่างนั้น
โอเคได้ ตรงนี้ประมาณนี้เนาะ
ใช่
แล้วก็ข้างล่างเห็นมีห้องน้ำด้วย
ใช่ค่ะสะดวกสบายเลยเชิญค่ะ
ไหนไปดูหน่อย ไหนห้องน้ำ
ไปดูห้องน้ำกันค่ะนี่กว้างขวางสะดวกสบายแล้ว
ครับ ไอเราก็นึกว่าตรงนี้
ไม่ใช่เข้าตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้
<laughs> อยู่นี่ <laughs> โอเค
แล้วคือเขามีการแยกสัดส่วนสำหรับคุณผู้ชายคุณผู้หญิง
เฮ้ยโอเคเลยอ่ะคุณผู้ชมไม่ได้เล็กเลย
สบาย ไม่เล็กไม่เล็ก
จริงๆแล้วก็ตัวกระเบื้องนะฮะเป็นลายหินอ่อน ทำให้แบบใน
มันดูสบายตา
มันดู luxury
ใช่
นี่แล้วกระจกนี่แนวโอเคได้อันนี้ก็คือส่วนนี่อะไรอ่ะ
เปิดเลยค่ะ
โอ้ยมี
เก็บของได้
ห้องเก็บของด้วยใต้บันได
กว้างเลยใต้บันได
ใหญ่เลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูข้างบนดีกว่า
อยาก ไปค่ะ
มา
มาเลยค่ะพี่แอนดี้
โอ้โห
อลังการนะ เป็นไง
แซ่บเวอร์
ลงตัว คือตรงนี้เนี่ยสามารถแบบว่านั่งทำงานในบรรยากาศแบบสบายๆแบบนี้เลย
<laughs> โอ้ อ๋อมีมุมแพนทรีด้วยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆสะดวกสบาย
อยู่ตรงนี้เลย เฮ้ยจบเลยทีเดียว
คือไทยนี้ที่หนูบอกว่าหน้ากว้าง 5.5 เมตรเนาะ
อ่ะ
สามารถจอดรถได้2คัน
ในที่จอดของเรา
ใช่แต่เพิ่มเติมเขาจะมีพื้นที่ส่วนกลาง
ในตัวบ้าน อ๋อก็ไปจอดได้ด้วยเหมือนกันโอเค
จอดได้ ใช่ คือเขาวางในเรื่องของยูนิตเนี่ยเพื่อความเหมาะสมในการใช้พื้นที่อยู่อาศัยร่วมกันสบาย
เข้าใจครับเข้าใจครับ
เพราะฉะนั้นหนึ่งสะดวกสบายไม่แออัด
อ่ะ
อ่ะจบ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยสำหรับแบบอย่างเหมือนตัวหนูเองเนี่ยสินค้าไหนมาใหม่ใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไฟแรง
อ่ะ อ่ะอ่ะ
มาไลฟ์สดเลย
จัดตรงนี้เลยสมมุติว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวดูน้องสาวผมนะครับสมมุติว่า
มาไลฟ์สดเลย
cosmetic ที่หนูขาย
อ่ะ โอเค อ่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้มาแล้วนะคะอยากหน้าใสหน้าเด้งหน้าปังอ่ะเซตนี้เลยได้ปะ
เนี่ยทำให้เห็นแบบนี้มันเห็นชัดนะ
ใช่
เวลาโอกาสพี่จะต้องท่องไว้
มันจบ พี่ดีเดี๋ยวจะพาพี่เปลี่ยนโหมดนิดนึง
ครับ
Home Living
เอ้ย
คือแบบเครียดๆเหนื่อยๆจากงานอะไรอย่างนี้อยากขึ้นมาพักได้หมด
อ๋อ
แต่เพิ่มเติมสำหรับแบบใครอยากต้องการความส่วนตัวนะตรงนี้ทำประตูกั้นได้
อ่ะ อ่ะได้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 
นะ ตรงนี้คืออาณาจักรเราละ แล้วคือสังเกตไหมว่ามันมีความแบบสบายละมุนน่ะ
เฮ้ยพี่ชอบนะพี่ชอบคือ feeling มันเปลี่ยนอะจากเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นแบบออฟฟิศไป
ใช่
ขึ้นมาแค่พื้นก็เปลี่ยนแล้ว feel แล้ว
คือเขามีแนวคิดในการออกแบบนิดนึง
เห็นไหม อืม
ในนี้มันจะมี innovation อะไรใหม่ๆเยอะแยะมากมายที่ทำให้เราใช้ชีวิตได้แบบสะดวกสบายมากขึ้นนะพี่ดี
ยังไงครับ
คืออันดับแรกเลยเนี่ยเขามีตัว EV charging
อ๋อ
รู้จักไหม
ก็รถเดี๋ยวนี้ไง
ใช่
ก็น้ำมันกึ่งน้ำมันกึ่งไฟฟ้าหรือไม่ก็ไฟฟ้าไปทั้งคันเลย
ชาร์จได้ ตรงนี้รองรับแล้ว
อ๋อนี่มีให้ด้วย
มีให้แล้วก็ประตูที่เราเมาส์กันตอนแรกประตูด้านล่างอ่ะ
อ๋อ อ่าตัวบันเลื่อน
ใช่อันนี้คือเป็นแบบเซนเซอร์แบบอัตโนมัติ
อ่ะเข้าใจได้
อ่ะยังไม่พอในเรื่องของณปัจจุบันนี้อากาศเขามีตัว killer virus ด้วย เพราะฉะนั้น
ให้ โควิดใช่ไหม
คือตรงเนี้ย อันนิดนึงกับเชื้อโรคอื่นๆด้วยอ่ะ
อ่า
ให้เราเกิดความมั่นใจเพิ่มเติมในการอยู่ในบ้านเราอยู่ในโฮมออฟฟิศของเรา
คือดาวกันเลยบอกว่าเขาติดตั้งให้เราหมดแล้ว
ใช่ค่ะอีกหนึ่งอย่างคือตัวเซนเซอร์ในห้องน้ำจะมีชั้น1กับชั้น2บริเวณก๊อกอ่างล้างมือเก๋ๆเอามือยื่นน้ำไหลเอามือยื่นน้ำไหล
อ่ะ อ่ะฮะ ยื่นปุ๊บออกมาในห้างอะไรอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
อะไรอย่างนั้นคือไม่ต้องทำเพิ่มบางคนคือแบบไปห้างแล้วชอบแต่วันนี้เรายกห้างมาไว้ที่นี่ละ
ไว้ตรงนี้ละ
อยู่ที่เนี่ยคือจบเลย
อันนี้เขาเรียก innovation
ใช่ค่ะเราเอามาใส่
อ๋อ
คือต้องบอกตอบโจทย์สำหรับคนรุ่นใหม่
เลิศมากเลยเจอันนี้คือมาคู่กับบ้าน
นะ มาคู่กับบ้าน
ทุกหลัง
ทุกหลังค่ะและระบบการก่อสร้างที่นี่นะพี่ใช้ก่ออิฐฉาปูน
เออ อื
แล้วยังใช้อิฐมวลเบาด้วยนะ
ม อ๋อ
เพราะฉะนั้นแข็งแรงทนทานพี่จะจัดมุมไหนหรือตรงไหนจะทุบจะต่อจะเพิ่มจัดไป
เอาละ
ชิล
สบายใจแล้วอย่างนี้เพราะผมเชื่อว่าการทำออฟฟิศ
นะ ค่ะ
ถ้าเป็นออฟฟิศข้างล่างนะมันต้องมี มันเดี๋ยวต้องมี
นิดนึง
built-in เดี๋ยวต้องเพิ่มตรงนี้ตรงนั้น
คือ ความชอบ10คนมันไม่เหมือนกันแต่พื้นฐานทุกอย่างอ่ะหลายคนมองเฮ้ยมันโอเคแล้วแต่ยังมีอีกนิดนึงอ่ะคุณก็ทำเองสิทำได้
อ่ะเข้าใจ อ่ะ ก็จัดไปสิ
เอามาห้องนอนกัน
มาเลยครับมาเล
มาเก๋ๆไหม
ย อือหื
แต่นิดนึงก่อนแบบเมาส์ว่าตรงนี้เราออกแบบสไตล์อะไร
อ
รู้สึกบ้านตัวเองไหมคะ
โอ้โหมีความสุขมาก
พี่ดี
ครับ
คือบางคนยังไม่อิ่มใจ
อ่ะ
กับการที่ว่าจะแบบมีออฟฟิศอีกชั้นนึงอ่ะชั้นพนักงานเยอะ
คือไม่พอใช่ไหม
ประมาณนั้นคือชั้นนี้เนี่ยอยากจะทำเป็นออฟฟิศอีกหนึ่งชั้นก็ได้นะคือข้างนอกเนี่ยเป็นห้องพนักงาน
อ่ะ อืม เข้าใจเข้าใจ
อ่ะแล้วอันเนี้ยคือจะเป็นห้องของ CEO
อ่าก็ห้อง
ห้องประธานได้หมด
sizing ก็ได้อยู่นะ
ได
มีก้ระจกรอบด้านฮวงจุ้ยได้หมดเลยโอเค่
ใช แต่ตรงนี้เนี่ยที่ออกแบบคือว่าสบายๆแล้วก็สามารถมานั่งทำงานได้ด้วย
แต่ก็ย้ำว่าเพราะนี่ชั้น3ถูกไหม
ชั้น3 ค่ะ
เรามีชั้น4
ห้อง master อยู่ข้างบน
นั่นไงก็เลยบอกคุณผู้ชมว่านี่ขนาดไม่ใช่ master ยังใหญ่ขนาดนี้
ค่ะ ชั้นนี้เราจะมีเป็น2ห้องนอนนะคะเป็นห้อง master กับห้อง baby
โอ้ย
แล้วเราแชร์ห้องน้ำกัน สบายๆจ้า
ได้ไม่มีปัญหาพี่ชอบแชร์
ไปห้อง master ก่อนแล้วกันเนาะ
master ก่อนแล้วกัน
ไปเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
นี่ห้อง master นะได้อารมณ์แบบว่าสะดวกสบายโอโถงหรูหรา
โอ้ยมีระเบียงให้ด้วย
ใช่ใช่มีระเบียงแล้วก็กระจกบานใหญ่คือเป็นมุมที่แบบว่ารับวิวได้
โอ้ยเลิศ
แสงสาดมายามเช้านิดนึงนิดนึง
และนี่ ลูกเล่นนะจากเมื่อกี้นี้ตอนที่เรายืนอยู่หน้าบ้านอะ
ค่ะ
ที่มองเข้ามาในบ้านเนี่ยบอกว่าเอ๊ะนี่ช่องแสงอะไรอ๋อเป็นช่องแสงที่อยู่ตรงห้องนอนตรงนี้
ใช่ รับแสงนิดนึงรับแสงหน่อย
ดูบรรยากาศรอบนอกนะถ้าสร้างเสร็จจะสวยเลยนะเนี่ย
นะ ใช่ใช่ใช่
ทั้งโครงการนะครับโอเคได้นะ
แล้วคือฝั่งนี้คือสบายอ่ะเขาจัดมุมให้เราเนี่ย
ดูดิพื้นที่สเปซ
ออกแบบทุกอย่างได้แบบลงตัว
ดี
หรือบางคนที่ว่าลูกยังเล็กอยู่ทำห้องอีกห้องที่เราจะพาไปดูเนี่ยเผื่อไว้แต่ตอนนี้ลูกยังอยากนอนเอาฟูกมาปูอะไรตรงเนี้ย
อ่ะ มาตอนตรงนี้ก็ได้
ได้เพราะพื้นที่มันเหลือพี่ดี คือห้องน้ำเนี่ยมีความออกแบบที่แบบลงตัวพี่ดี
วัสดุที่ใช้เนี่ยกระเบื้องเนี่ยลายนอนเนี่ยก็คือทุกชั้นเลย
ใช่คุมโทนสีเดียวกัน
อ๋อคุมโทนเดียวกันกระจกก็คล้ายกันหมดนะ
ชอบมากอะความเป็นผู้หญิงอะกระจกบานใหญ่ๆเต็มๆมันเห็นเต็มๆเนี่ยให้อย่างนี้มาแล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่มคืออย่างน้อยน้ำไม่กระเด็นอะพี่ดีมันโอเคเนาะ
เนาะ โอเค เข้าใจได้โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูอีกห้อง
ใช่สุดท้ายละ
เดินทะลุตรงนี้เลย
ทางนี้เลยค่ะมา
ไป
ห้องเบบี
นี่โอ้โห
เผื่อว่าจะมีลูก 2คนก็ได้ชั้นล่างก็นอนได้อะคนโตก็นอนได้ใช่ใช่แล้วก็ด้วยความกว้างของพื้นที่ใช้สอยอะพี่ดี
ข้างบนก็ได้ ครับผม
ของเด็กถ้าเขาโตขึ้นเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นโต๊ะเขียนหนังสือโต๊ะเรียนคือได้หมดอะพี่ดี
ได้ คือเอาจริงห้องขนาดนี้ผมว่าถึงนู่นอะม.6 อะ
สบาย
<laughs> สบาย
ชิลๆเลยเห็นนะแล้วด้วยมุมอะพี่ดีเราจะเปลี่ยนฝั่งนี้เป็นที่วางเตียงเอาฝั่งนี้ไว้ตู้เสื้อผ้า
สลับกันได้หมด
ได้หมดสบาย
นะฮะและสังเกตเนี่ยมีบานกระจก
ต้องมีความโปร่งอ่ะ
นี่คือทั้งหมดของ Home Office
ใช่ค่ะ
นะฮะ4ชั้น
4ชั้น
โอเคแต่5ชั้นหมดแล้ว
หมดแล้ว
งั้นเดี๋ยวเรารีบไปคุยราคาเดี๋ยวตรงนี้จะหมดด้วยเดี๋ยวเราไปคุยข้างล่าง
โอเค
ไป ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอีกแล้วนะครับเพราะด้วยความที่เป็น Home Office ที่มีครบทุกอย่างก็อย่างที่บอกไปมีทั้งหมด2แบบเนาะ2 type
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือมีแบบ4ชั้นกับ5 ชั้นตัว 5ชั้นก็จะมีเป็นลิฟต์ซึ่งขายหมดแล้ว
ใช่ ใช่ ถูก เฮ้ยแต่ไม่ยังไม่ต้องเสียใจไอ้ตัว4ชั้นน่ะเขาก็มี2ขนาดให้เลือก
อ่ะ อ่า
อ่ะแบบในสไตล์4ชั้นจะมีหน้ากว้าง5เมตรกับ 5.5 เมตร
อ๋อโอเค
แต่ ข้างหน้าเนี่ยจอดรถได้2คันเหมือนกัน
เหมือนกัน
รองรับแล้ว
และส่วนกลางก็สามารถจอดได้ด้วย
ใช่ค่ะสบายมาก
อ่ะและที่เนี่ยสำคัญก็คือเขาใช้ Smart Home Office and New Innovation เข้ามาอยู่ในนี้ด้วย
ถูกต้อง
โอ้เลิศ
ผสมผสานลงตัวตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่
นี่ ไม่รู้จะพูดอะไรอีกแล้วหมดแล้วต่อ
แต่ลืมเล่านี่
อะไร
ว่าพื้นที่ส่วนกลางเขามีในเรื่องของการใช้สอยดีมากไม่ว่าจะเป็นพวกสวนน่ะพี่ดีคือสวนสามารถไปนั่งทำงานในสวนได้นะเขามีโซนให้
เอ้ยส่วนกลางใช่ อ่ะ เอาเหรอ
ใช่ใช่นั่ง
มีที่นั่งด้วย
สบายๆอ่ะเด็กจะเล่นอะไรในสวนได้ผู้ใหญ่จะไปนั่งทำงานนั่งแบบว่าหาไอเดียในการคิดงานได้หมด
ได้หมดเลย
ใช่นอกเหนือจากนั้นยังมีคลับเฮาส์ด้วยพี่ดีแล้วไอ้ตรงตัวคลับเฮาส์เนี่ยเขาจะมี
อ๋อ
co-working สามารถที่จะให้ลูกบ้านเนี่ยไปนั่งทำงานไปนั่งประชุมมีพื้นที่ให้
เอ้ยคือ Wi-Fi มีให้ครบหมด
ให้
อ้าวคุณผู้ชมครับ
สบาย ระบบรักษาความปลอดภัย
อันนี้สำคัญ
ถูกเพราะอะไรวันนี้เนี่ยที่เราอยู่เนี่ยนอกเหนือจากเป็นบ้านแล้วมันเป็นโฮมออฟฟิศ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นทุกคนก็เงินทองในบ้านเนี่ยอาจจะแน่น
อ่ะเยอะเลยแหละ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็คือจะมีระบบรักษาความปลอดภัยแบบเต็ม
อืม
max
อื
แล้วก็รปภ.เนี่ยจะดูแลตลอด24ชั่วโมง
ม โอเคละอย่างนี้สบายใจกันเลยทีเดียว
อ่ะ สบายใจได้ค่ะ
นะครับแล้วตอนนี้สร้างไปถึงไหนละ
ตอนนี้เหรอเอาเรื่องโอนก่อนดีกว่าพี่คือเฟสแรกเนี่ยพร้อมโอนช่วงพฤษภา
อ่ะอ่ะ อ๋อแปลว่าเฟสแรกขายหมดแล้ว
อันนิดนึง
โอ้ยดีใจแทนพวกคุณด้วยนะครับ
<laughs> แล้วก็สำหรับเฟส2ที่จะเปิดจองเนี่ยตอนนี้ลูกค้าลูกบ้านเริ่มเข้ามาจองแล้วก็สามารถมากันได้
เริ่มแล้ว อ่ะ นั่นหมายความว่าตอนนี้คุณยังมีโอกาสแต่เฟสแรกต้องขออนุญาตนะ sorry ไปก่อนนะเพราะ late ไปแล้ว
ใช่ใช่
แต่5ชั้น
หมด
หมดจริงๆเพราะ unit มันน้อย
จริงแล้ว
และเดี๋ยวทั้งหมด unit
คือมันสะดวกสบายอะมันมีลิฟต์มันตอบโจทย์อะ
อ่ะเข้าใจนี่เข้าใจและไอ้ทั้งหมด
อย่างนั้น
unit นี่มีทั้งหมดเท่าไหร่
เพื่อความสะดวกสบายเลยนะเพื่อความส่วนตัวเลยนะ
อ่ะ
34 ยูนิต
เฮ้ยน้อย
แล้วเพื่อนบ้านเรามาจอยกันได้อะพี่ดี้
นี่คือในทั้งหมดพื้นที่ area ตรงเนี้ย
ใช่
ประมาณกี่ไร่อ่ะ
บนพื้นที่ทั้งหมด3ไร่กว่า
3 ไร่กว่าติดถนนใหญ่ของนวลจันทร์
ค่ะ คือต้องบอกนิดนึงว่าพอด้วยการออกแบบเนี่ยเพื่อการทำธุรกิจซะส่วนใหญ่นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนอยากจะมีธุรกิจส่วนตัวเนาะ
เออ เออ แน่นอนแน่นอน
เขาจะเลยออกแบบทำเลให้มันอยู่ริมถนนใหญ่เข้าถึงง่ายว่างั้นพี่ดี
เข้าใจจะได้หาง่ายๆด้วย
อ่ะใช่ใช่
นะครับโอเคนะฮะราคาเริ่มต้นของโครงการ
เริ่มต้นที่ 9.9 ล้านบาทค่ะ
แพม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 
ใครจะเชื่อเนาะ
9.9
คือครบอ่ะ
5.5 ใช่ไหม4ชั้น
ค่ะ
อย่างนี้เลย
ใช่
เฮ้ยโอเคนะ
เริ่มต้นมาคุยกันได้
น่าสนนะ
แล้วคุณผู้ชมฟังดีๆนะโปรโมชั่นตอนนี้
อ่า
ส่วนลด1ล้าน
ลดไปเลย1 ล้าน
จริง ส่วนลด1ล้าน
อ่ะ
เดินเข้ามาว่ากัน
แค่คุยชอบจองปุ๊บลดล้านหนึ่งเลย
ถูก อ่ะ ใช่
นั่นก็หมายความว่าในตัวของตัวโฮมออฟฟิศเราเนี่ย
ค่ะ
ก็คือถ้าซื้อเนี่ยก็คือมากับบ้านเปล่าๆเลย
ใช่ใช่แต่นิดนึงเพิ่มเติมถ้าอยากจะได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่ะ
ก็มาถามดาวได้เดี๋ยวแบบบอกเพื่อนๆไว้ให้
อ่ะ อ่าก็ทั้งหมดที่เราว่ามานี้ต้องเป็นของคุณครับและต้องของคุณคนเดียวด้วยถ้าคุณดูเสร็จปุ๊บแล้วมากับโครงการ
ที่นี่ค่ะ Premium Place MIX เอกมัย-รามอินทราทำเลดีสุดค่ะ
ไซโยนาระสวัสดีครับ ขอบคุณมากน้องเลิฟ
ขอบคุณค่ะ
Thank you.